สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี จากแพง
โอ้ยอีลุงตุ้งนั่งเลยมัน
ไปใช้น้องมวยมื้อนี้
หาแย่ไข่หมดไปเลย
แหย่มาขายบ่
หาอาชีพเสริม
หาอาชีพเสริม
เด้อ
ไปหลายคู่หลายคนปะลุงเอ้ย
พี่น้อง ประสานก็ลงไปละบางพี่น้องได้หรือบอก
ไปปะลุงบ้านนี่ ไปหากันต่อ
เออเราทีมตัว ทุกคนกันลง ตาตีตาลานว่าเก็บไปเยอะ อันทุกคนก็ลงไป เฮ้ยทีมใช้โอ้ยถึงนั่นแล้วอ่ะเราพูดหน่อยเอ้า
บรรยากาศบ้านเฮาปะลุง ยามเช้าๆ แต่ก็บ่เช้าปานใดเนาะ ประมาณ แปดเก้าโมงปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวพวกบันไดนั่งเรื่องกันเนาะ
บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา
เต็มที่ได้ว่าใส่เมื่อนี่ป้าว่ามืออื่นเจ้าเบิด
ป๊าด
เรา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 อย่าไปชายแดนเราอย่าไปบักตัง
จะได้กลับไปพ้อกันอยู่ป่ากันแล้วกันเนาะปะลุงเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้สิมานหรือบ่มานก็มารอลุ้นรอชมนำกันหั้นแหละ
อู้ผักดางโคมงามอะไร
เริ่มเข้าป่ากันเลยปะลุงเอ้ยบัดนี้ มาฮอดป่าไปเรียบร้อย ป๊าดน้องมวยเจอแล้วปะลุงเอ้ย
มีไข่บ่ ไม่เห็นไข่โต
มีอยู่บ่น้องมวยฮะ อุ้ยดวงบ่ดีปะลุงเอ้ยบ่มีซ้ำ
โอ้โหข้างในสิวะ
บ่มีอีก
เป็นเพิ่มมัน
บ่ได้ซ้ำปะลุงเอ้ย มื้อนี้พาน้องว่าคิมอยู่กับยายเพิ่นปะลุงมื้อนี้ ยายเพิ่นเอาหลาน มากันสี่คนปะลุงเอ้ยมื้อนี้ หาคนถึงบ่าวขวัญเองแหละ แม่น้องเดือนแล้วก็แม่น้องน้ำมนต์แล้วก็ป้าสร้างเพิ่น
มันบอกไปเห็นของห้องแดงอะไร
ไปได้ได้อยู่บ่ มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ปะลุงเอ้ย ลมก็พอลมบาด
เบาเถอะ
เด้นั่นน่ะ มีอยู่น้องมวย
ล้มล้มล้มเอ๊ะเอ๊ะ
ว้าโต
คือกระตาเขาเยอะ
อืม สังเกตท่าแหน่ปะลุงเอ้ย
เอาบอล ป้า
รุ่นห้างที่สองปะลุงบาด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของเยอะของ เสียงอะไรเด้อเสียงของแดงเลยเด้อ ตื่นอยู่บ้าง เอาที่เดียวกัน ที่เราถือกระตาอะไรนะ
มาเบิ่งนำกันปะลุงเอ้ยแสงแดดก็พอแสงแดด สังเกตท่าแหน่น้องมวยปะลุง
โอ้ นี่
ผู้ใด เพื่อสิได้กินแต่ละไข่ปะลุงเอ้ย แสนจะลำบาก
ตกหมด
ว่าห้างหมูแดงบ่คนก็สิบ่สามารถถ่ายให้ปะลุงเบิ่งเนาะเพราะว่า มันอยู่สูงกระดอกปะลุงเอ้ย สังเกต หยัง
เกือบตก
มาเบิ่งมาส้มกันปะลุง
แตกปุ๊บ
ป๊าดไข่มันตกนะ
ตัวสิบ่ให้แตกก็แตกและเนี่ยนี่
อุ้ยน้องหมวย
แตกบ่
อืมเอาใส่กระติกเลย คะแนนนี่
พอก่อน เออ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 เฮ้ยให้หมดแดงคอยเฮ้ย ถ่ายบ่เป็นถ่ายปะลุงเอ้ย อ่ะอ่ะ พอ
เอาเลยบ่
เออเออเออ ให้บ่ควันถอกปะลุงเอ้ย อ่ะ
เฮาก็ใส่น้องมวยเพิ่นนั่นไปแหย่ถาเนาะ
แม่นปะลุงตัวนี้ให้บ่ควันจัดการ
เฮาก็สิมา อ๋อสำหรับแม่เป้งมันเฮาบ่ค่อยเอาดอกปะลุงเอ้ย ป๊าดปะลุง ไข่หมุดแดง เอาออกดูน้องมวย เราต้องวางไว้บนแดดปะลุงเพื่อให้แม่มันไต่ออก
เห็ดนั่นนี่เด้อถ้ามันออกมืดแล้วก็เขี่ย
พูด รอใช้เจ้าเห็ดเจ้าสิมาให้ข่อยได้เห็ด
เขี่ยให้เขาขึ้น เขี่ยให้มันขึ้นเขี่ยให้แม่มันออกไปค่อยไปหาแม่ขา
ก็สิเป็นไงถ้าเฮาก็สิ ดาไม้แล้วตีออก
อืม
ให้เพิ่นไปแหย่ถาปะลุงไอ้เบิ่งปันกะ
ให้มันออกซีหลายๆก่อนให้มันออกซีมันหมดก่อน
น้องมวยเพิ่นก็ไปแล้วปะลุงบัด เฮาก็สิมา ขอกับแม่น้องเดือนอีกแล้วปะลุง
เห็นก็ได้
ป๊าดปะลุงเอ้ย ถ้าบ่เห็นอันนี้ก็ไข่มันสิแตกเนาะ หลังจากที่เอากันแล้วปะลุงเราก็มาเบิ่งเลยว่า สิได้หลายส่ำใดเนาะ แต่แดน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  นี่แหละปะลุงเอ้ย ไข่มดแดงเฮาเนาะ อัดไว้ ป๊าดแต่บ่น้องมวย
อ่ะอ่ะถอมากูสิ
ให้ปูอีกแล้ว ถอกอีกแล้วปะลุงเอ้ยรอบสองบาทนี่
นี่ก็สิเป็นชาแท้
โถน มวยเพิ่นเฮ็ดเองพุ่นน่ะใส่ยาวๆแล้วนะ มันจะตีออกง่าย อืม ป๊าดโต ป๊าดมันไต่ออกเบิดแล้วน้องมวย
มันได้จังหวะไม่เป็นไรเนะ
ปล่อยมันออกก่อนปะลุง
ทางปลายให้ พี่ชาย
ผู้หนึ่งแย่ผู้หนึ่งเอาผู้หนึ่งไม่เปลี่ยนหน้าที่กันก็น้องมวยเพิ่น สำหรับเฮากันเนี่ยหับหน้าที่ เอาแม่มันออกซะก่อน ปล่อยให้แม่มันออกซะก่อนปะลุงให้มันแดดเนาะ ให้แม่มันออกจะสิไปเอา มาเบิ่งว่าเฮาถอกรอบสองสิได้ส่ำใดปะลุงเอ้ย รอบสอง ป้าโต ก็สิเมื่อเห็นได้กินปะลุงเอ้ย ขายกัดโลหนึ่งนะ ร้อยห้าสิบบาทปะลุงโลละร้อยห้าสิบเนาะ ส่วนน้องมวยผู้แหละปะลุงเอ้ย ยังแย่อยู่ผู้แหละ กันปะลุงเอ้ย แม่น้องน้ำมนต์เพิ่นบ่ยากแย่ปะลุง
บ่ยากแง่พี่น้อง หักเอาโลด
มาเบิ่งนำกันว่าของเพิ่นสิได้หลายส่ำใด ป้าโธ่มีแต่ฮักเอาทีนี่
หักเอา
ป้า
หักเอาพี่น้องเอ้ยมันต่ำเกินมันแหย่บ่ได้
สอบน้องมวยนะเพิ่นเสียนหาแย่ แต่แม่น้องน้ำมนต์เพิ่นนี่บ่มีแย่ปะลุงเอ้ย
หักเอาโลดพี่น้อง
ฮักเอาโลด วิธีไผวิธีมัน
โอ้ย
เริ่มเมื่อกันแล้วปะลุงเฮาบัด อันนี้ของแม่น้องน้ำมนต์
ไม่ใช่อัน
น้องน้ำมนต์
ท่านอันนั้น
ป้าโต
เออเห็นแล้วใช่ไหม
เพิ่นก็ได้หลายเติบได้อเพิ่น
โอ้ย ไม่ใช่เอา
กำลังถามแม่น้องเดือนแล้วก็เราสาวสางปะลุงเอ้ย
ไม่ใช่อยากเอาไปทำคุณหน้าเพราะเอาปะปะปะ ถ่าย
เริ่มเมื่อกันเลยเฮาบัดนี้ ใส่น้องมวยของเจ้า
ก็ได้บลายฮะก็ได้น้อยโม
ของเบิ่งของน้องมวยกันต่อปะลุงเอ้ย
บ่มีบ่ได้มี
อืมน้องมวย
ที่ต่ำต่อยแท้ ตามแต้ม เป็นเอกนะคะ
มาฮอนี่กับสิได้เมื่อนะเฮาไปคนละทางกับแม่น้องเดือนเพิ่นปะลุงเอ้ยแม่น้องเดือนเพิ่นก็คือสิ เมื่อทางนั้นเนาะเมื่อคนละทาง พวกนี้ก็สมาพักควรแล้วก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาปะลุงเอ้ย ไปเมื่อบาดนี้
ที่เปิดพาไปลำผลเลย
ตอนมาน่ะพากันหาวกันหันเนาะ ขาเมื่อหรือพากันก็จอดก็จอดเมื่อ ไปปะลุงพอกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย